หาดทรายขาวๆก็เลยเอามาฝากสำหรับคนที่ ทำงานยุ่งๆไม่มีเวลาได้มาริมทะเลแบบนี้นะคะก็ดูรูปไปก่อนนะคะก็จะไม่มีคนเลย ไม่มีคนก็ดีนะคะเพราะว่าจะไม่วุ่นวาย เริ่มจะมีคนแล้วนะคะจริงๆเขายืนอยู่ตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเขา อย่าไปถ่ายเขาเลยนะคะเราก็ถ่ายวิวอย่างเดียว ต้นมะพร้าวนี่อย่างนี้ภาพสวยไหมคะ ใช้ได้เลยนะคะมุมนี้สวยมากมีต้นมะพร้าวแล้วก็มีลูกมะพร้าวด้วย เออ อะค่ะ ให้ดูนานๆนะคะ ให้ฟังเสียงคลื่นไปด้วยดูอย่างงี้ดูอย่างงี้จะได้เห็นต้นมะพร้าวแล้วก็ได้ยินเสียงทะเล ต้องเอากล้องมาทางนี้ค่ะทางโน้นมีคน หนึ่งคน <coughs> เริ่มง่วงอีกแล้วอะ เดี๋ยวคงจะต้องหา ที่พัก ไปนอนงีบสักหน่อยนะคะเดี๋ยวให้ดูทะเลอีกนิดนึง สวยจริงๆค่ะ ริมทะเลมันก็ต้องมีคนบ้างนะคะจะได้ไม่เหงา เดี๋ยวจะมองไปทางโน้นก็ยังมีคลื่น เหมือนเดิมค่ะเขายังไม่ไปเขาก็ยังยืนอยู่ เพราะเขามาก่อนเราอะนะคะเราเพิ่งมานั่งทีหลัง แต่เราก็ไม่ลุกเหมือนกันนะคะ เราก็ยังยืนยันจะถ่ายตรงนี้ แต่มะพร้าวต้นนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะจะมาถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดินให้ดูนะคะแต่ไม่รับปากนะคะว่าจะมาถ่ายทันพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่า ว่าจะไปลงเล่นน้ำแต่ว่าก็กลัว กลัวเสื้อมันเปียก แล้วก็กลัวร้อนด้วยค่ะแดดมันจ้าแต่ว่าลมมันเย็นดีนะคะตอนนี้ลมมันก็พัด เย็นสบาย เหมาะสำหรับคนที่ชอบมานอนอ่านหนังสือนิยายริมทะเลนะคะ หรือว่าก็ฟังเพลงหรือว่ามานอนหลับสบายใจค่ะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งอาบแดดนะคะ <chuckles> เอ่ย เหนื่อยแล้วอะว่าจะลุกแล้ว ลุกจากตรงนี้ แล้วเราก็จะไปหาที่สิงสถิตตรงอื่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูหินตาหินยายนะคะ สำหรับวันนี้ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าสำหรับช็อต สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันใหม่ค่ะ ก็คงไม่มีอะไรนอกจากท้องฟ้า และต้นมะพร้าวอย่างนี้ นี่สวยมากนะคะ มุมนี้สวยสวยสวย อ่าฮะ โอเคเลย เราจบกันตรงที่ต้นมะพร้าวต้นนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ